ทรูปลูกปัญญาตลอดสัปดาห์นี้จะชวนไปทำความรู้จักกับอาชีพที่คอยดูแลรถจักรไอน้ำรถไฟยุคแรกสุดคลาสสิกกับอาชีพช่างซ่อมบำรุงรถจักรไอน้ำในอาชีพนอกกระแส ในวันที่สุขเพลงก็ยิ่งทำให้ยิ้มได้ในวันที่เศร้าเพลงก็ยังคอยเป็นกำลังใจและเรียนรู้ไปด้วยกันอย่างบทเพลงนี้ Live and Learn พร้อมมาพูดคุยกับผู้ขับร้องคุณกบลาสุโกศลและนักเขียนชื่อดังคุณเอ็ดดี้พิทยากรลีลาพัฒน์ในเดซิเบลแห่งความสุข
ของทุกอย่างในโลกนี้มีแต่ของชั่วคราวอ่ะ ความสุขความทุกข์ก็ชั่วคราวใช่ไหมคนที่ไปยึดความสุขว่าจะต้องสุขนานๆสุข สุขเสมอเท่ากันตลอดเวลาสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปพวกนี้คือหาทุกข์ใส่ตัวเพราะไม่เข้าใจความจริง
ปัญหาแต่ละคนแต่ละคนไม่เหมือนกันปัญหาของเราแล้วก็ จัดการมันไปสิอย่างที่บอกแล้วเนี่ยนะฮะถ้าคุณไม่ช่วยตัวเองนะฮะ ไม่มีใครก็ช่วยคุณ
พี่อาร์มและพี่มิกกี้มีรองเท้ามากมายหลายประเภทเลยแล้วจะเชื่อมโยงอะไรกับซิปต้นไม้หน้าตาประหลาดและชุดนักบินอวกาศกันล่ะเนี่ยมาหาคำตอบไปพร้อมกับน้องเพียสได้ในเมกะไมคิดการใหญ่ นายแพทย์วิโรจน์ตระการวิจิตรได้พบว่าวิธีการรักษาที่ดีคือการใช้สมาธิบำบัดแต่เพราะเหตุใดคุณหมอกลับให้ความสำคัญกับสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถให้คำตอบได้และศาสตราจารย์ดอกเตอร์รพีสาคิกผู้ทุ่มเทชีวิตให้กับการศึกษาและงานวิจัยทางการเกษตรแล้วอะไรกันที่ทำให้อาจารย์ผู้นี้ยอมอุทิศตนเพื่อผู้อื่นมาตลอดชีวิตมาค้นหาคำตอบไปพร้อมกันได้ใน New Heart New World ไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนแต่ใครกันที่จะเป็นผู้นำพลังงานเหล่านี้มาให้ทุกคนได้ใช้กันไปทำความรู้จักกับอาชีพวิศวกรปิโตรเลียมกันให้ดีขึ้นกับวิศวกรหนุ่มหล่อไฟแรงคุณจิจิรพัฒน์สุตตปัญญาใน I am
เสน่ห์ของวิศวกรรมปิโตรเลียมผมคิดว่ามันการใช้จินตนาการ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นใต้ดิน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้จินตนาการของเราระดับหนึ่งพร้อมกับความรู้ที่เรามีแก้ปัญหามันยังไง หรือว่ามันเป็นไปตามที่เราคาดหรือเปล่า
ใครที่เป็นคอเมทัลชอบเพลงหนักๆดิบๆแล้วแล้วก็จะต้องรัก Last Fight for Finish วงเมทัลน้องใหม่ที่การันตีความมันได้ถึงใจแน่นอนเตรียมไปสนุกกับพวกเขาได้ในโซนศึกษา School of Music มาแผลงฤทธิ์ไปกับเพชรชี่นัทนิชาโอภาสสุขสถิตแฟชั่นดีไซเนอร์คลื่นลูกใหม่ของเมืองไทยที่มีโอกาสแสดงผลงานบนเวที Elle Fashion Week สองพันสิบสอง มาแล้วจะเป็นยังไงห้ามพลาดในแผลงฤทธิ์
แล้วเวลาเราทำงานเราจะรู้ว่าเราอะชอบมันหรือเปล่าตรงที่ว่าเวลาเราทำงานแล้วอะเรามีความสุขหรือเปล่า
พบกับรายการดีๆแบบนี้ได้ทุกวันทางทรูปลูกปัญญาช่องความรู้ดูสนุก